เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งทิ้งไส้กรอกที่ลูกค้ากินเหลือนั่นน่ะลุงขอได้ไหมลุงจะเอาไปกินกับลูกสาวที่บ้าน
ฉันชื่อสายไหมเป็นพนักงานล้างจานหญิงในโรงแรมหรูแห่งหนึ่ง หน้าที่ของฉันก็คือการรับจานจากลูกค้าทานเสร็จมาแยกอาหารแล้วก็ล้างเก็บให้หมดจด อาหารราคาแพงที่ลูกค้าทานเหลือมักจะลงเอยในถังเพื่อจะกำจัดทิ้ง และวันนั้นก็มีไส้กรอกเหลืออยู่ครึ่งจาน ขณะที่ฉันกำลังจะเทก็มีเสียงหนึ่งเรียกฉันไว้
เดี๋ยวแม่หนูไส้กรอกที่ลูกค้ากินเหลือนั่นนะลุงขอได้ไหมลุงจะเอาไปกินกับลูกสาวที่บ้านนะ
เสียงของลุงสน ลุงยามเฝ้าโรงแรมวัยเกษียณสั่นเครือแล้วก็อ่อนแรงจนฉันใจหาย ฉันเพิ่งรู้จากพนักงานว่าลุงต้องเลี้ยงลูกสาววัยรุ่นเพียงลำพัง ลูกสาวป่วยหนักนอนซมอยู่ที่บ้าน ส่วนภรรยาเก่าก็หนีไปตั้งแต่ลูกยังเล็ก ลุงจึงต้องทำงานหนักเพื่อจุนเจือค่ารักษาแล้วก็หาข้าวปลาอาหาร ฉันยื่นถุงใส่ไส้กรอกให้กับลุงอย่างเงียบๆ โดยที่ไม่รู้ว่าคุณพบเจ้าของโรงแรมแอบมองอยู่ตลอดจากมุมหนึ่ง หลังจากลุงเดินไปคุณพบก็เรียกฉันเข้าไปคุย ฉันใจเต้นแรงเพราะกลัวว่าเขาจะโกรธที่ฉันยกของในโรงแรมให้กับพนักงาน แต่เขาไม่ได้พูดอะไรในตอนนั้น เพียงแต่ถามฉันว่า
คุณลุงเขาขอของกินแบบนี้บ่อยไหมครับ
ฉันพยักหน้าเบาๆ แล้วเขาก็เดินจากไปอย่างเงียบๆ ระหว่างทางที่กลับบ้าน ลุงสนแวะตลาดเล็กๆ เพื่อหายาสำหรับลูกสาว แต่แล้วเขาก็เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาไม่คิดว่าจะเจอกันอีกตลอดชีวิต อ้าว ดูสิ ฉันเจอใคร ผัวเก่าฉันนี่เอง หญิงคนนั้นคือเมียเก่าของลุงสน เธอมากับผู้ชายใหม่แต่งตัวหรูดูร่ำรวยผิดกับเมื่อก่อน ไม่คิดเลยนะ ว่าแกยังจะมีหน้ามาเดินตลาดกับชุดยามเก่าๆแบบนี้ ผู้ชายที่มาด้วยก็หัวเราะเสียงดัง
<laughs> ใช่ ไอ้แก นี่ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ
ผู้ชายใหม่คนนั้นพยายามเยาะเย้ย และเมียเก่าก็ถามต่ออีกว่า นี่พี่ แล้วลูกล่ะ ลูกไม่มาด้วยเหรอ ลุงได้ฟังแบบนั้นก็พูดกลับไปว่า
นี่ยังจะมากล้าพูดถึงลูกอีกเหรอ ทิ้งลูกไปแบบเนี้ยไม่สงสารลูกเหรอ
ลุงสนพูดด้วยน้ำเสียงที่เจ็บปวด เขาเคยไว้ใจผู้หญิงคนนี้ จนโดนเธอโกงเงินทั้งหมดที่เขามีแล้วก็หายไป ผู้หญิงคนนี้ทิ้งลูกไว้ให้ลุงเลี้ยงเพียงลำพังตั้งแต่ยังเด็ก ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยมาเยี่ยมลูกสาวเลยสักครั้ง เชอะฉันไม่อยากยุ่งหรอก ลูกเป็นภาระ ฉันไม่อยากจะมีภาระ และตอนนี้ฉันก็ไม่ได้เลี้ยงมา ก็ไม่ใช่ลูกของฉันแล้ว อย่าพยายามมายัดเยียดให้ฉันต้องรับผิดชอบหน่อยเลย ฉันไม่สน คำพูดเหล่านั้นน่ะเหมือนมีดกรีดใจลุงสน เขาเลือกที่จะไม่โต้ตอบอะไรอีกแล้ว เขาเดินหนีออกมาพร้อมกับน้ำตาคลอ กลับมาถึงบ้านในสลัมแออัด เสียงของลูกสาววัยรุ่นทักเรียกพ่อ พ่อ พ่อมาแล้วเหรอคะ เธอนอนอยู่บนเตียงผ้าใบ ใบหน้าอิดโรย แต่ก็ยังพยายามยิ้มให้กำลังใจพ่อ
หนูดีใจจังเลยวันนี้ที่พ่อกลับมาแล้ว พ่อมีไส้กรอกมาด้วยเหรอคะ ของแพงเลยใช่ไหมคะ มันน่าจะอร่อยแน่ๆ
พ่อยิ้มแล้วก็มองหน้าลูก ลูกรู้ได้เลยว่าพ่อกำลังไม่สบายใจอะไรบางอย่าง
พ่อ พ่อคะ พ่อไม่ต้องอดทนฝืนก็ได้นะคะ พ่อปล่อยหนูไปก็ได้นะ หนูโอเค หนูไม่อยากให้พ่อลำบาก
ลุงสนก้มลงจับมือลูกสาว ร่างกายเขาสั่นเพราะความอ่อนไหว แต่ในหัวใจของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยความรัก
พ่อไหวลูก เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะ พ่อสัญญา พ่อจะดูแลหนูจนหมดลมหายใจเลย
วันต่อมาที่โรงแรม ลุงก็ไปทำงานตามปกติ ลูกค้าก็เข้ามาทานในร้านปกติ แต่วันนี้ลูกค้าก็ทานอาหารไม่หมดอีกแล้ว คราวนี้เป็นปูขน อาหารราคาแพง ลุงสนคิดในใจลูกสาวไม่เคยกินอาหารแบบนี้เลย ลุงเข้ามาถามฉันนะ แต่ด้วยความเกรงใจ
แม่หนู ปูขนนั่นน่ะมันอร่อยไหม มันเหลือแล้วหรือเปล่า ลุงพอจะขอได้ไหม
ฉันเม้มปากแน่นแล้วก็ตอบเสียงแข็งกลับไปนะวันนั้นน่ะ
ไม่ได้ค่ะลุง คุณภพเขาไม่อนุญาตแล้วนะคะ
จังหวะนั้นเองคุณภพก็เดินออกมาพอดี ฉันรีบบอกทุกอย่างเพราะกลัวจะมีปัญหา เขามองลุงสนแล้วก็พูดด้วยเสียงเข้มเลยนะ
ลุงจะทำแบบนี้อีกแล้วเหรอครับ เอาอาหารเหลือไปให้ลูกอีกแล้วเหรอครับ
ลุงสนได้ยินแบบนั้นก็ทรุดลงคุกเข่ายกมือไหว้
อย่าไล่ลุงออกเลยนะครับ ลุงจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ขอร้องนะครับ ลุงไม่มีงาน ลุงต้องหาเงินมารักษาลูกสาวนะครับ
คุณภพได้ฟังแบบนั้นก็ถอนหายใจแล้วก็พูดว่า
ใครบอกว่าผมจะไล่ลุงออกล่ะครับ ผมจะมาช่วยลุงต่างหาก
จังหวะนั้นฉันก็ได้ยินก็ประหลาดใจ คุณภพบอกให้ฉันน่ะไปหยิบของที่ท่านเตรียมไว้ให้ ฉันวิ่งไปหยิบของที่เตรียมไว้ให้ในนั้นน่ะมีข้าวสารอาหารแห้งยาและก็ของใช้จำเป็นจำนวนมาก คุณภพยื่นให้กับลุง แล้วก็พูดว่า
ลุงครับ ต่อจากนี้ไปไม่ต้องเอาอาหารเหลือไปให้ลูกกินแล้วนะครับ ผมจะให้ครัวทำอาหารใหม่ให้ลุงทุกวัน แล้วนี่ก็คือของที่ลุงจะได้กลับบ้านทุกอาทิตย์ รวมถึงผมจะเพิ่มเงินเดือนให้กับลุงด้วยนะครับ เพื่อลุงจะได้มีเงินไปรักษาลูกสาว
ลุงสนได้ยินแบบนั้นก็น้ำตาไหล ถามด้วยความสงสัย
นี่มันหมายความว่ายังไงครับคุณภพ ทำไมถึงดีกับลุงขนาดนี้
คุณภพยิ้มอย่างใจดี แล้วก็พูดกับลุงว่า
เพราะลุงเป็นคนดีไงครับ ลุงดูแลโรงแรมของผมเป็นเหมือนบ้านเลย คุณลุงดูแลดีมากเลยนะครับ แขกหลายๆคนก็ชื่นชม คุณลุงเคยเก็บกระเป๋าเงินของลูกค้าได้ แล้วก็คืนด้วยซ้ำ ที่สำคัญ คุณลุงเป็นคุณพ่อที่เข้มแข็ง เป็นแบบอย่างให้ลูกและก็สังคม ผมอยากจะช่วยคนอย่างลุงนะครับ
จากวันนั้นเป็นต้นมาชีวิตของลุงสนก็ค่อยๆดีขึ้น ลูกสาวได้รับการรักษาและก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆ คุณภพยังให้ทุนในการศึกษาเพิ่มเติม วันนี้ชีวิตคุณลุงมีความสุขขึ้นมาก พวกเราให้กำลังใจคุณลุงอยู่เสมอนะครับ ละครเรื่องนี้จบแล้ว วันนี้คุณลุงมีสิ่งดีๆมาบอกด้วยนะครับ
สวัสดีทุกๆคน ลุงขอแนะนำสิ่งดีๆกันสักนิดนะครับ หลายคนน่ะใครที่ชอบทานไส้กรอกเหมือนกับลุงและก็ลูกสาวเนี่ยชอบทานมากเลยนะ ยิ่งเป็นไส้กรอกอีสานยิ่งอร่อย จะนำไปย่างไปทอดก็หอม ใครชอบทานไส้กรอกเหมือนกับลุง ลุงปักร้านไว้ให้แล้วนะ ไปสั่งกันได้ ขอบคุณที่รับชมละคร ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเรา